สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีเย็บรองเท้าอาดิดาส เย็บสองสีนะครับ สีขาวกับสีดำนะครับ เพราะตรงนี้ช่องขอบตรงนี้เป็นพลาสติกแข็งหนาด้วยนะครับ เราจะใช้ด้ายเบอร์ 15 เย็บนะครับ ตอนนี้มันก็เป็นสีขาวนะ เราจะใช้ด้ายเบอร์ 15 สีขาวนะครับ ตรงหัวมันแตกเนี่ยนะครับ มันแตกเนี่ยเราก็ใช้ไฟแช็กลนนะครับ ใช้ไฟแช็กลนเข้าไปครับ เพื่อไม่ให้ด้ายมันแตกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มเย็บเลยนะครับ เดี๋ยวหาเข็มที่มันเหมาะๆ กัน สรุปแล้วใช้เข็มเบอร์ 3 ที่มันเหมาะๆ กับมือ เนี่ย อันนี้เราก็เริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยนะครับ เพราะเราจะใช้ตามสีของมันนะครับ แทงตรงนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะฮะ ก่อนจะเย็บต้องดึงพื้นข้างด้านในออกทุกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมดึงออกแล้วนะครับ ห้ามเย็บทับเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวจะเสียลูกค้านะฮะ ผมเกลียดที่สุดเลยช่างมักง่ายที่มันไม่ยอมถอดออกมานะ พอมันเย็บที่อื่นเสร็จแล้วมาให้เราแก้ทีหลัง โอ้โห มันยาก มันไม่ใช่ มันยังไง มันจะว่ามันมืออาชีพก็ไม่เชิง ผมว่ามันอาจจะรู้แล้ว มันขี้เกียจดึง หรือว่ามันอาจจะดึงออกไม่ได้ก็เป็นได้นะครับ ช่างบางคนนะ เราต้องพยายามดึงออกให้ได้นะครับ นอกจากมันไม่ได้จริงๆนะ ถึงจะฝืนเย็บ เนี่ย เราก็เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ด้ายสีขาวนะครับ สไตล์ถ้าเย็บแบบนี้ก็ไม่ต้องถึง 1 เซนนะครับ นะครับ คือเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เลยนะ นี่ได้สองเข็มแล้วนะครับ เย็บไปเรื่อยๆ เลย เจ้าเดียว เจ้านี้เข้ามาสองคู่นะครับ เมื่อกี้ก็เย็บเสร็จไปแล้วคู่หนึ่ง ยี่ห้อโคลนแมนครับ เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เลย นี่ครับ คู่นี้เย็บง่ายกว่า ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นโฟมอ่อน มันไม่แข็ง ความถี่ห่างก็สไตล์ผมไม่ถึง 1 เซนเหมือนเดิม ถ้าห่างๆ แล้วลูกค้าหนี <laughs> เย็บไม่สวยอย่างนั้นน่ะ ลูกค้าเข็ดหลาบไม่เอาแล้วเนี่ย เย็บนี้ไปเรื่อยๆ โอเค รับรองได้ ลูกค้าติดใจ ไอ้ผมส่วนมากเย็บอย่างเงี้ยลูกค้าติดเยอะ เดี๋ยวนี้ลูกค้า YouTube ก็มาเยอะเลยครับ ส่วนใหญ่บางทีมาจากกรุงเทพก็มีนะครับ ส่งมาให้ลูกน้อง แล้วให้ลูกน้องเอามาทำต่อที่ผมเนี่ย แต่เขาจะส่งโดยตรง ผมไม่รับออนไลน์อยู่แล้วนะครับ เพราะมันยุ่งยาก มันไม่สะดวกเพราะอยู่คนเดียวนะครับ เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ก็จะมาถึงสีดำแล้วนะครับ อีกสองเข็มนะครับ ก็จะถึงสีดำแล้ว เราเย็บตามสีนะครับ แต่บางคนก็ใช้สีขาวลวดเลยนะครับ เอาครับ ตอนนี้ก็ ถึงสีดำเลยนะครับพอถึงสีดำปุ๊บเราก็ทำอย่างนี้นะครับ มัดก่อนนะครับ มัดเส้นที่มันดิ้นไม่ได้นะครับ มัดเลยสองรอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นในนะครับ ก่อนจะดึงเอานิ้วนะฮะกดตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ด้ายมันยุ่งนะครับ กดให้มันจมมาเลยครับพอมันจมเสร็จแล้วปุ๊บเราจะใช้สีดำเนี่ยนะครับ จะใช้สีดำต่อจากนี้นะครับ มาถึงนี่นะครับ ใช้สีดำนะครับ ก็ วิธีต่อก็ไม่ยากครับ มัดอย่างนี้รอบหนึ่งนะครับ ดึง มัดหนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็แทงรูเดิมนี่นะครับ แทงรูเดิมนี่นะครับ แทงเข้าไปเลย เสร็จแล้วเราก็ดึงเอาเส้นในเนี่ยไอ้สีดำเนี่ยสอดไปข้างในแล้วก็ดึงออกมาข้างนอกนะครับ ดึงมาอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก่อนจะเย็บนะครับ เราลองเช็คดูก็ได้ฮะจิ้มขี้ผึ้งก่อนนะฮะ เช็คดูว่าแทงดูหนึ่งเข็มก่อนนะครับ มันก็พอได้อยู่นะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ เย็บไปเรื่อยๆเลย ดึงเข้ามาหมุนได้ด้วยนะครับ หมุน โอ้เดี๋ยวตัวนี้มันเกะกะเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวตัดทิ้งก่อน ตัดสีขาวออกก่อนนะฮะมันยุ่ง พอตัดสีขาวออกเสร็จแล้วก็ดึงทิ้งเลย เสร็จแล้วเราก็หมุนนะครับ หมุนได้หนึ่งรอบนะครับ ดึงให้จมอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ จิ้มขี้ผึ้งทุกครั้งนะครับ เพราะว่าพื้นนี่มันค่อนข้างจะแข็ง จิ้มขี้ผึ้งอย่างนี้นะครับ เย็บชิดๆขอบข้างบนนี่นะครับ ความที่ห่างก็ไม่ถึงเซนเหมือนเดิมนะครับนี่ก็พอได้อยู่นะครับ เย็บไปเลย นะครับ เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่มันจะสปีดเร็วๆนะครับ แทงอย่างนี้นะครับ เพราะว่าพื้นตัวนี้มันไม่กรอบเอ้ย สีดำนี่มันยังไม่กรอบนะฮะเย็บได้โอเคนะครับ แต่ถ้ากรอบนั้นทำไม่ได้นะฮะมันจะแตก นะครับก็เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับหมุนด้วยนะครับ หมุนได้ด้วย นี่นะครับ นี่ครับแทงนี้ครับ โอ้ง่ายๆเลย คือมัน ไม่แข็งจัดถ้าแข็งจัดก็ไม่ได้นะครับช่วงนี้ เนี่ยเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆแทงเข้าไป แทงนี้ไปเรื่อยๆเลย ดีไม่ต้องใช้เหล็กเจาะนะฮะ ถ้าว่ามันแข็งจัดเราต้องเอาเหล็กเจาะนำร่องก่อนนะฮะ อันนี้สบายมากเลย แทงเข้าไปอย่างนี้ สบายมากเลยคันนี้ นี่แหละครับ นี่แหละครับแทงอย่างนี้ ตรงโซนนี้ค่อนข้างจะหนาหน่อย เนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็พอได้อยู่ นี่นะครับ อันนี้ไม่มั่นใจเลยครับมันจะกลัวเข็มหักจะเจาะร่องนำนะครับเอาเหล็กแหลมเนี่ยจิ้มขี้ผึ้งก่อนนะครับเจาะร่องนำนะครับ เจาะร่องนำเลย โอ้ย เงามันบัง เงามันบังไม่เห็น ไม่ชัดเลย เดี๋ยวจะหามุมหมด อย่างนี้นะครับ โอ้ย เจาะรูนำอย่างนี้ จิ้มขี้ผึ้งก่อน เจาะรูนำอย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เย็บตามรูเลยนะครับ นี่นะครับเย็บตามรูเลย เย็บตามรูอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเช็ดขี้ผึ้งที่มันเลอะออกก่อน เย็บอย่างนี้นะครับ มาทำอย่างนี้ไม่สะดวกนะเดี๋ยวหามุมกล้องก่อนแสงมัน บัง เดี๋ยวนะครับหามุมกล้องแป๊บ อันนี้พอได้อยู่ อันนี้ครับแทงตามนี้เลยนะครับ แทงตามนี้ไปเลย นี่ครับแทงอย่างนี้นะครับ มันจะบังเอาหน่อย นี่นะครับแทงตามรูเดิมที่เราแทงเมื่อกี้ นี่นะครับ แทงอย่างนี้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเข็มสุดท้ายนะครับสำหรับสีดำนี่นะครับเราก็แทงเข้าไปอย่างนี้นะครับแทงเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ดึงด้ายออกมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มัดนะครับมัดเส้นที่มันดิ้นไม่ได้นะครับสองรอบนะครับ นี่นะครับ มัดสองรอบอย่างนี้แล้วก็ดึงเส้นในเนี่ยเข้าไปเลย พอดึงเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้ว เราก็ตัดเส้นดำออกนะครับ ตัดเส้นดำออกเรา จะใช้สีขาวต่อนะครับเราก็ทำอย่างนี้นะครับ เอาเข็มเนี่ยแทงรูเดิมเนี่ยนะครับแทงรูเดิมเสร็จแล้วเราก็สอด เอาด้ายสีขาวเนี่ยคล้องด้ายดึงออกมาเสร็จแล้วเราก็ ตัดตรงเส้นที่มันตึงนะครับมีสองเส้นนะครับเส้นที่มันเลื่อนได้ไม่ต้องตัดตัดเส้นที่มันตึงนะครับ เสร็จแล้วอย่างเงี้ยเราก็เย็บอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนมาถึงตรงหัวเนี่ยพอถึงหัวปุ๊บเราก็ต่อเป็นสีดำแค่นี้แหละครับคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับถ้ามีประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม